วัยเด็กก็เหมือนเด็กอยุธยาทั่วไปก็อยู่กับฝุ่นอยู่กับความแล้งจำได้ก็หน้าแล้งนี่สิ่งที่ทำก็คือก้อนดินมันจะเยอะมีจิ้งหรีดมันอยู่ในนั้นเยอะก็จับจิ้งหรีดมากัดกันถ้าเห็นผึ้งก็จะเอาก้านมะละกอแล้วก็เอาบุหรี่ใส่ผึ้งแล้วก็ไปตัดเอาผึ้งมากินพอดีพ่อทำตาลก็ต้องขึ้นไปกินน้ำตาลบนยอดตาลเด็กบ้านนอกจะชินกับเรื่องขึ้นต้นไม้เกิดมาจำความได้ไม่มีรองเท้าใส่ก็มีรองเท้าลูกเสือคู่เดียวจบป.4 เขาส่งให้ผมไปเรียนมัธยมผมเรียนได้7 วันแล้วหนีไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่ชอบ คราวนี้พี่ชายผมเนี่ยเขาบวชอยู่เขากลัวว่าผมเนี่ยต้องตกต้นไม้ตายแน่ๆพอดีมีเด็กๆในเพื่อนบ้านอะไรอยู่แถวนั้นนะเขาบวชเขาบอกจับไปบวชไหมบอกเออเอาก็บวชเณรบวชเณรก็รับศีล10ก็บวชเณรก็รู้ท่องหนังสือเป็นการหนักนักธรรมตรีนักธรรมโทอยู่บ้านนอก2 ปีแล้วมาอยู่กรุงเทพมาเรียนหนังสืออยู่ที่วัดดาวดึงส์บางยี่ขันสักพอ2505 6 7 8 9 10 11ผมศึก2511แล้วก็มีเพื่อนเป็นเณรเขาก็พาไปหาพี่ชายชื่อพี่รุ่งเรืองธรรมรักษ์เขาเป็นคนโทนอยู่สี่แยกคอกวัวแล้วพี่สารอัครเสนีเนี่ยเป็นโฆษกเปิดเพลงให้ฟังนู่นฟังนี้เราก็รู้สึกมันน่าสนุกแต่ว่าจริงๆฝั่งลึกๆเนี่ยอยากดูเขาถ่ายหนังว่ามันเป็นอย่างไรยังไม่ได้คิดถึงเรื่องเล่นเรื่องแสดงอะไรหรอกบังเอิญเนี่ยพี่รุ่งเรืองธรรมรักษ์เขาก็มีรู้จักพันคำสร้างหนังเนนสนใจก็ไปหาก็ได้เดี๋ยวผมเขียนจดหมายให้ก็บอกเอาไว้บวชพระนะศึกมาเดี๋ยวก็มาคุยกันเผื่อจะมีงานอะไรให้ทำบ้างศึกก็กลับไปหาพี่เนี่ยรุ่งเรืองธรรมรักษ์พอดีเนี่ยผมได้ข่าวเพื่อนผมมันชื่อปานเทพกุยกมุตมันทำหนังเรื่องนางไพตานีฉายช่อง7อยากไปดูไหมล่ะไป
ไป
มีอะไรให้ทำอะไรทำได้นะได้ครับผมอยากรู้อยากเห็นอยากดูถึงวันแรกก็ถึงกลางร่มกล้องสมัยนั้นมันกล้องโบแลกใช่ไหม ถามว่าเดี๋ยวขอไปฉี่ก็ตามเข้าไปบอกเอ้าแล้วทิ้งกล้องมาทำไมเอาแล้วร่มนี่เอาไว้ให้ใครร่มนี่เขาเอาไว้กลางกล้องกลางฟิล์มฟิล์มต้องอยู่ในร่มเดี๋ยวฟิล์มมันจะพองครั้งแรกในชีวิตที่เข้าไปเห็นกล้องถ่ายคือผมกางร่มก็ได้ความรู้แล้วอ๋อร่มนี่ไว้กางให้ฟิล์ม หลังเฉลิมกรุงเนี่ยเช้ามาเด็กๆวัยรุ่นอะไรหรือคนแก่ก็ต้องไปอยู่หลังเฉลิมกรุงเพื่อเขาจะเอาไปเป็นเอ็กซ์ต้าตัวประกอบหรือสตันแมนรุ่นพี่เขาก็สอนว่ามึงต้องดีลังกาอย่างนี้ล้มลงโต๊ะต้องเป็นอย่างนี้ล้มลงใส่กระจกต้องเป็นอย่างนี้เป็นตัวประกอบไปหลายเรื่องเหมือนกันได้40 บาทสมัยนั้นเราชอบเสี่ยงๆอยู่แล้วแล้วจนวันหนึ่งพี่เปียกพี่สายลักษณีแกก็รู้ว่าเราอยากเล่นหนังเลย เดี๋ยวลองถามพี่จี๊ดดิว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันยังไงพี่จี๊ดสุรพงษ์มุนีเป็นแผนกจัดเสื้อผ้าของวังอัศวินแล้วก็จัดให้ละโวด้วยพี่จี๊ดเนี่ยเอกมันอยากเข้าวงการมีที่ไหนเขาอยากได้เด็กบ้างเออมีท่านมุ้ยเขากลับมาจากเมืองนอกอยากได้พระเอกทีวีแล้วก็ท่านกบก็อยากจะได้พระเอกทีวีเราไม่ได้ฝันถึงขนาดนั้นเราคิดว่าขอให้ได้อยู่ในวงการทำอะไรก็ได้เห็นดาราที่เราชอบเราก็มีความสุข เป็นตัวประกอบอยู่อีกสัก 2-3 เรื่องถึงเข้าไปหาท่านมุ้ยพอไปหาท่านมุ้ยวันแรกที่เจอท่านมุ้ยบอกมึงชื่ออะไรวะชื่อเอกครับมึงอยากเล่นหนังเล่นได้ก็ดีครับท่านถ่ายเรื่องหญิงก็มีหัวใจจำได้ผมว่าไปซื้อไทยบางลำพูเส้นละ25 บาทแต่งตัวแบบคิดว่าพระเอกมันต้องมีไทยนะไปสมัครแต่งตัวเรียบร้อยท่านบอกเดี๋ยวจะมีเด็กตกน้ำเนี่ยเดี๋ยวกูบอกให้มึงโดดมึงโดดเลยนะก็โดดลงไปเอาเด็กขึ้นมาเด็กตอนนั้นอายุสัก3 ขวบเด็กผู้หญิงโตขึ้นมาก็เป็นในตุ๊กตาจินดานุชเนี่ยก็แค่นั้นเองโดดลงไปช่วยเด็กแค่นั้นเองไม่ต้องพูดอะไรมีแค่นั้น มันมี หนังเรื่องห้องสีชมพูท่านมุ้ยเขาสร้างท่านมุ้ยเขาก็เอาผมไปถ่าย3 ตอนเล่นเป็นผู้ร้ายเล่นกับชาญกัมปนาทท่านเขาก็ให้ใครโทรมาตามผมบอกหนังกำลังล้างมาแล้วจะส่งช่อง7ให้มาดูหน้าตัวเองท่านเขาก็บอกทำไมหน้ามึงขึ้นกล้องเนี่ยว่าผิวมึงขึ้นกล้องก็มีอยู่คืนหนึ่งผมนอนอยู่ใต้ถุนวัดพระมาเรียกบอกมีคนขับรถเจ้ามาหาตอนตี 2ท่านคอยอยู่ในรถอยู่ที่โรงพักบางยี่ขันว่ารถเข้ามาไม่ได้ท่านมุ้ยให้มาเก็บเสื้อผ้าจะไปฝึกดำน้ำที่พัทยา7 วันไปก็ไปอยู่กับท่าน7 วันท่านพาไปกินโน่นพาไปนี่กลับมาบ้านท่านมุ้ยที่วังหลวงท่านบอกมึงอยู่ที่ไหนวะเนี่ยมึงไปเอาเสื้อผ้ามาอยู่กับกูไปกูจะได้ใช้มึงง่ายหน่อย ก็อยู่กับท่านมุ้ยตอนนั้นยังไม่ได้ทำหนังใหญ่ทำหมอผีให้ผมเป็นพระเอกต้นๆ2012ก็ถ่ายอีกเรื่องหนึ่งเรื่องป่าสังคมฉายช่อง7นี่ผมเป็นดาราช่อง7นะหนังทีวีช่อง7ให้ชื่อจริงชื่อพิทยาเทียมเสวตยังไม่เป็นสรพงษ์ อยู่กับท่านก็ทำทุกอย่างอะแล้วแต่ท่านจะใช้อะไรเพราะบอกมึงมาอยู่กูจะได้ใช้มึงง่ายใช้แล้วทำอะไรท่านนั่งตัดต่อก็นั่งชงกาแฟดูเขาตัดต่อท่านเขียนบทก็นั่งดูเขาเขียนบทไปดู location กันจะมีรถตู้มีคนขับท่านเขานอนหน้าผมก็มีหมอนลูกมีผ้าห่มมือก็นอนข้างหลังไปกันสองคนไปอย่างนี้ตลอดเพราะเราจะอยู่ใกล้ชิดจะไปติดสอยห้อยตามกันตลอด ก็บังเอิญมิตรชัยบัญชาตกเครื่องบินตายแล้วก็มิตรก็ถ่ายหนังไว้เยอะก็ปรากฏว่าประเทศไทยไม่มีพระเอกหนังมีสมบัติเมธานีคนเดียวพระเอกบูไม่มีละเหลือพี่แอ๊ดคนเดียว30 วัน 30 คืนหนังมันมีเป็นหลายร้อยเรื่องหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลยเขาบอกไม่ได้ละบริษัทใหญ่ๆเนี่ยต้องรับผิดชอบหาพระเอกขึ้นมาประดับวงการ7 คน 7 บริษัทพอดีท่านมุ้ยจะทำเรื่องมันมาความมืดผมคู่นายนาชีวานันท์ไปเปิดตัวด้วยกันที่ราตรีมงกุฎดาวของ โลกดาราหรืออะไรสักอย่างเนี่ย7 คู่ผู้ชาย7ผู้หญิง7มันมาความมืดคืนที่มันมีเหตุผมออกไปข้างนอกทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยคืนนั้นเขาถ่ายชายาแต่ผมไม่มีตัวผมไปกินข้าวปากซอยเขา3 ทุ่มกว่าผมกลับมาท่านบอกไอ้เอกมึงหายไปไหนมาวะผมไปกินข้าวปากซอยผมไม่มีตัวเนี่ยแล้วท่านเสร็จแล้วเหรอกูไม่ถ่ายไม่เธอแล้วเขาก็ปลดชายาระโบก็หาพระเอกใหม่ทางพ่อแม่ท่านมุ้ยก็หาพระเอกใหม่คนก็เอามาสมัครเยอะท่านมุ้ยว่าเอกมึงรู้ไหมกูไม่เอาใครละกูจะเอามึงผมเป็นพระรองอยู่ก็กูจะเอามึงเป็นพระเอกผมจะมาแทนชายาได้ไงท่านก็เห็นผมเข้ากับเขาผมยังสั่นผมยังประมาทเลยมึงจำไว้นะกูจะทำให้มึงได้ตุ๊กตาทองมากกว่าชายาผมว่านายพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม พี่สาวท่านมุ้ยน้องๆท่านมุ้ยทุกคนในวังเนี่ยเขาก็รักเราว่าเราธรรมะธรรมโมเราไม่มีพิษมีภัยกับใครก็มาลงที่เราท่านมุ้ยเขาก็มีสไตล์ของเขาเขาก็บอกว่าพระเอกของมุ้ยเนี่ยไม่เอาหล่อไม่ใช่ซุปเปอร์แมนเป็นคนธรรมดาแสดงเป็นคนคือพระเอกหล่อถ้าวันใดมันไม่หล่อมันอยู่ไม่ได้ให้มันเล่นเป็นคนไม่ได้ให้มันเป็นพระเอกท่านมุ้ยเขาเอาผมหลบมาทางนี้เพราะฉะนั้นหนังท่านมุ้ยทุกเรื่องผมจะเป็นคนตลอดไม่ได้ไปยิงเก่งอะไรมีอารมณ์ดีอารมณ์เสียมีรักมีผิดหวังมีกูให้มึงเล่นเป็นคน เรื่องชื่อก็เอาเป็นว่าตกลงจะไม่ใช้ชื่อพิทยานเทียนเสวตแล้วในฐานะที่เป็นพระเอกของละโวชื่อสอสอมาจากไหนสอละมาย่อมาจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการพ่อท่านมุ้ยประธานบริษัทละโวก็ให้เกียรติเสด็จพงศ์ก็สุรพงศ์พี่จีเขาก็เอามาฝากแล้วท่านมุ้ยหายไปไหนก็เลยเป็นหม่อมเจ้าชาตรีก็เลยเป็นชาตรี สามคนมารวมเป็นสรพงศ์ชาตรี พอขึ้นไตเติ้ลมาเนี่ยเปิดหนังมาด้วยผมเดินสูบบุหรี่กำลังจะกลับบ้านนอกอยู่ๆผู้ร้ายออกมาปืนยิงตุ้ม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 มันตกไปในน้ำอุ้มขึ้นมาหมอการเปิดตัวเขาชื่อการใครไปดูโอ้โหหนังไทยนี่ถ้าพระเอกตายตอนจบก็เจ๊งแล้วอันนี้เปิดมาพระเอกโดนยิงตายเจ๊งหนักเข้าไปอีกแต่ปรากฏว่าช่วงนั้นมัน14 ตุลานักศึกษาชอบหนังสไตล์นี้หนังสือทุกฉบับถ้าไม่เขียนถึงเขาชื่อการถ้าใครไม่ดูเชยสมัยนั้นมันยังไม่มีประชาธิปไตยไงทหารใหญ่ ให้มันเหลียวให้มันจริงคือทำอะไรทำจริงไม่ใช่แบบพระเอกล้างหน้าก็กลัวเครื่องสำอางร่วงของท่านไม่ได้เกาหัวเกาจริงล้างหน้าก็ล้างจริง เล่นคนเลี้ยงช้างใช่ไหมเอกมึงฉี่ได้ไหมอุ้ยใครจะฉี่ได้ต้องกินน้ำเย็นๆเอ้ยใครก็ได้ไปเอาน้ำให้เอกมันกูจะถ่ายฉี่มึงฉี่นะผ่านข้างหลังมึงอ้วกได้ไหมบอกจะเอาอะไรอ้วกอ่ะไม่มีอะไรอ้วกถ้าจะให้ผมอ้วกต้องเอาเหล้ามาให้ผมกินเพราะเวลาผมกินเหล้าอะไรผมจะอ้วกเฮ้ยใครมีเหล้า <laughs> ไม่เอกกินเหล้าไปกินเหล้า3 โมงเย็นแล้วไอ้เฮียเอกเมื่อไรมึงจะเมาเนี่ยเดี๋ยวแดดหมดถ่ายไม่ได้ท่านก็ชอบอย่างเงี้ย สุริโยไทยเนี่ยไอ้เอกมึงมานี่ดิไอ้แต่งหน้าเอกดูสิเติมตาบอดหน่อยเพราะมึงโดนฟันสมัยนั้นมันไม่มีรักษาตากูเห็นหมาตัวไหนที่มันกัดเก่งๆมันหน้าแหกทุกตัวเลยกูเอามาจากหน้าหมามาใส่หน้ามึงแล้วตอนสุดท้ายมึงจะตายยังไง คนด่าก็ตายด้วยดาบให้มันไม่เท่มึงต้องตายด้วยปืนอะไรเงี้ยเขาก็จัดให้แต่ว่าฮาตอนไหนมาโผล่นเรศวรนี่มาเป็นพระในนเรศวรได้ไงใครจะมานั่งจำมึงได้วะเดี๋ยวมึงเป็นพระคนก็ลืมภาพมึงแล้วแล้วลืมไหม คนเลี้ยงช้างเนี่ยหลายคนบอกอู้ใครมันจะดูคนเลี้ยงช้างพอดีผมรู้จักหลวงพ่อสมชายก็ไปให้ท่านแผ่เมตตารู้จักหลวงพ่อไพบูลย์ดีไหมครับคนเลี้ยงช้างทั้งนั้นมันมืดหลวงสรพงษ์ถ้าได้ร้องเพลงจะดี <laughs> ร้องเพลงผมอายุ40กว่าหลวงพ่อจะร้องได้ยังไงบอกไปเถอะเดี๋ยวมีคนเอาไปร้องเจอจรัญเมืองลบก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังพี่จะร้องเพลงเหรอเดี๋ยวผมบอกเฮียฮอพี่ร้องเพลงใส่เทปแล้วส่งมาที่บริษัทผมก็ร้องเพลงเก็บตะวันปรากฏว่าพี่ฟังดนตรีเป็นอ่ะพี่ไม่ต้องเรียนแล้วร้องเลย <laughs> ร้องเลย ร้องไป9เพลง10เพลงเนี่ยเพิ่งได้มาเนี่ยชื่อเพลงอะไรแล้วแต่ยังไม่ตั้งชื่อเดี๋ยวพี่ลองร้องเล่นๆดูนะก็เลยร้องพอกดออกมาร้องเล่นร้องสนุกถ้าร้องดีคนไม่ฟังก็เลยไม่ต้องไปร้องใหม่ก็ร้องเล่นวันนั้นก็ได้ไปเลย ผมจากเด็กบ้านนอกเรียนแค่ป.4 ทุกวันนี้ท่านมุ้ยโทรหามึงว่างมากว่ามาขี่จักรยานกับกูดูหนังกับท่านทุกคืนดู สองทุ่มครึ่ง ออกมาตีหนึ่งตีสองนั่งกินข้าวต้มท่านต้องภูมิใจที่ผมอยู่คู่กับท่านตลอดทำให้เขามีความสุขวันนี้มึงจะดูมาคีไหมเดี๋ยวกูพามึงไปดูอีกทีเดี๋ยวรอหลานก่อนท่านหลานมามึงบอกแล้วกันก็ไปดูอย่างเงี้ยก็เหมือนสองคนแก่ๆอยู่ด้วยกัน นี่คือชีวิตของศิลปินคนหนึ่งนะครับกับการเป็นนักแสดงจริงๆแล้วผมว่าอยู่ที่คุณรักมันหรือเปล่าเท่านั้นแหละถ้าคุณรักคุณก็อยู่มันยังมีความสุขผมไม่เคยเกลียดดาราคนไหนเลยแล้วเรามีความสุขถ้าเราได้ไปถ่ายหนังถ้าให้ผมอยู่บ้านเฉยๆให้ผมดูทีวีผมไม่มีความสุขแต่ถ้าเราไปอยู่กองถ่ายเนี่ยมันจะมีความสุขผมไม่เคยเปลี่ยนอาชีพเลยตั้งแต่วันตัวประกอบวันนั้นทุกวันนี้ไม่มี iPad ไม่มีมือถืออะไรจะดึงความสุขจากที่ผมจะต้องอ่านบทแล้วก็ตีความที่จะบอกคนหน้ากล้อง ทุกวันนี้ก่อนนอนก็สวดมนต์ผู้มีพระคุณทั้งหลายตรวจน้ำให้ผู้มีพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้าของหนังเจ้าของละครเจ้าของสื่อต่างๆพี่น้องประชาชนที่มีพระคุณกับเราขอให้เขามีความสุขแม้เขาไม่อยู่ในภพนี้แล้วอยู่ภพไหนก็ขอให้รับรู้ว่าเราระลึกถึงเขายังคิดถึงเขาตลอดผมโชคดีผมมีบุญที่ผมได้ทำงานอย่างที่ตัวเองรักแล้วไม่เคยมีใครไล่ผมออกจากงานเลย